ถึงหกสิบ นะคะ หนึ่งถึงหกสิบ ภาษาอังกฤษเนาะ ที่ครูบอกว่าครูจะมาสอนให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาอ่านกันก่อนเลยนะ เอาหนึ่งถึงศูนย์ถึงสิบก่อนนะคะ zero one ครูไม่แปลให้นะ เพราะว่ามีคำแปลให้ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ zero one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งถึงสิบต้องจำให้ได้ทุกตัวนะคะหนึ่งถึงสิบต้องจำให้ได้ทุกตัวว่ามันอ่านว่าอะไรบ้าง เพราะว่าจะมีผลต่อเลขถัดไปนะคะ และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบก็ควรท่องให้ได้ทุกตัว eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty หนึ่งถึงยี่สิบให้จำทุกตัวให้ท่องให้ได้ทุกตัว จากนั้นมันจะง่ายขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ จะง่ายขึ้น เรามาดู ยี่สิบ นะคะ twenty-one ยี่สิบ twenty แปลว่า ยี่สิบ one แปลว่าหนึ่ง twenty-one ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง twenty-two ยี่สิบสอง twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty ดูนะคะ ถึง สามสิบ แล้วไม่เปลี่ยนเลย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ใช่ไหม ก็เป็น twenty one two three four five six seven eight nine เพราะฉะนั้น สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ก็เช่นเดียวกัน thirty ถ้า สามสิบเอ็ด ก็เป็น thirty-one สามสิบห้า thirty-five สามสิบแปด thirty-eight สามสิบเก้า thirty-nine โอเคนะคะ จำแค่นี้ ต่อไป สี่สิบ forty เนี่ย ถ้าเป็น สิบ มันจะเป็นตี้เห็นไหมนี่ ตี้ ตี้ forty fifty sixty อ่ะถ้าหกสิบหก sixty six หกสิบเก้า sixty nine สี่สิบเอ็ด forty one ทีนี้เราจะนับได้จนถึง เก้าสิบเก้า เลยนะนะคะ ไม่ใช่แค่ถึงแค่ หกสิบ sixty ถ้า เจ็ดสิบ อ่ะ seventy อ่าแปดสิบ eighty เก้าสิบ ninety หนึ่งร้อย one hundred นับได้แค่นี้แหละนะปสามนับให้ได้ถึงประมาณนี้นะคะอ่ะก็ไปฝึกนะคะ ไปฝึกทบสามารถฟังซ้ำแล้วก็ทบทวนได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ